สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับกบหมอแว่นตาสาขาตลาดพระเงินค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเลนส์ progressive แบรนด์ Essilor ค่ะ เป็นรุ่น Varilux XR Series เป็นเลนส์ progressive รุ่นที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบันเลยค่ะ จุดเด่นของเขาก็คือการนำเอา เอ ไอ มาคำนวณหรือผลิตเลนส์ค่ะ ซึ่ง เอ ไอ จะรวบรวมข้อมูล Data จากผู้บริโภคถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คนเลย โดยการนำเอาค่าสายตา อาชีพ ลักษณะงาน รวมถึงพฤติกรรมการใช้สายตาของเรา เพื่อเป็นการผลิตเลนส์สำหรับเราโดยเฉพาะนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาเลนส์ progressive แนะนำเลนส์รุ่นนี้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะใส่ progressive ครั้งแรก หรือเคยใส่เลนส์ progressive มาก่อน และรู้สึกว่ามุมมองการมองภาพยังกว้างไม่พอ อยากได้มุมมองการมองภาพที่กว้างมากขึ้นกว่าเดิม เพราะเลนส์ progressive รุ่นนี้จะให้มุมมองการมองภาพที่กว้างกว่าเลนส์ progressive ทั่วไปถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าคุณสามารถใช้ progressive ได้ตั้งแต่ครั้งแรกแม้ไม่เคยใช้มาก่อนนั่นเองค่ะ ให้นิยามเลนส์ progressive เลนส์รุ่นนี้ว่า ปรับตาง่าย ปรับตัวไว มุมมองกว้าง มองใกล้ได้คมชัดมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ สำหรับใครที่อยากใช้เลนส์ progressive สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ร้านหมอแว่นตาสาขาตลาดพระเงินค่ะ